ໄປຫຍັງບ້ານພີນນະ?
ຫຼິ້ນ.
ໄປຫຼິ້ນ.
ຫຼິ້ນນຳໃຜນະ?
ມີໝູ່ບໍ່ຢູ່ພຸ້ນກະ?
ພໍ່ໝໍນະ.
ໂອ້ ໄປຫຼິ້ນນຳພໍ່ໝໍ.
ພໍ່ໝໍຜູ້ໃດອີກ?
ບໍ່ມາເປັນຄົນໂຊກດີນະ.
ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໝູ່ເພື່ອນບ້ານໃກ້ຊິດມິດໃກ້ຄຽງ ຈະເປັນພາຍໃນ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ທາງຊ່ອງຂອງບ່າວສຸກອີກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ວ່າຊັ້ນເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວສຸກກໍໄດ້ຖືໂອກາດມາຖ່າຍທຳທາງນ້ອງເຕົ້າໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນອີກເພີ່ມເຕີມອີກເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນອື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍກາບເນາະ ຖ້າວ່າບ່າວສຸກເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ຊັກຊ້າເສຍເວລາ ທາງບ່າວສຸກຈະຖ່າຍທຳເລື່ອງຊີວິດຂອງນ້ອງມະນາວໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມນຳກັນອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ຕອນນີ້ທາງບ່າວສຸກກໍໄດ້ມາຮອດໜ້າບ້ານໜ້າຊ່ອງຂອງທາງນ້ອງມະນາວເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປາໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງແຮ່ທັງຊາຍເພິ່ນເນາະ ອັນທີ່ເພິ່ນເຮັດຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນບໍ່ນີ້ເນາະ ຊົງຊິເຫຼືອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍໄດ້ເອົາໄມ້ຂັ້ນໄວ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຢ້ານງົວເຂົ້າໄປຊົນ. ອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນຊານຂອງທາງນ້ອງມະນາວເຮົາກໍໄດ້. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນແຫຼະ ອັນທີ່ເຮົາເຫັນພຸ້ນແຫຼະ ອັນທີ່ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນຢູ່ບໍ່ວ່າຊັ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ທີ່ວ່າທາງເຮືອນຍ່າຂອງເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍມີການປຸກຕູບມື້ນີ້ນະ ຫຼືວ່າເຮັດບຸນນຳຜູ້ເສຍຊີວິດ ແຕ່ປີກາຍນີ້ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປຸກຕູບ ຫຼືວ່າເພິ່ນຊິເຮັດບຸນເຮັດກຸສົນໄປນຳຜູ້ເສຍຊີວິດ. ແລ້ວເຮົາຊິມາຖາມເບິ່ງນ້ອງເຕົ້ານ້ອງມະນາວເພິ່ນ ເພິ່ນຊິເມືອຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ວ່າຊັ້ນ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກະແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າ ກ່ອນອື່ນກະທາງບ່າວສຸກຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຊານເພິ່ນສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍຂຶ້ນເຮືອນແດ່ເດີ. ອ້າວ ເພິ່ນໄດ້ຕຽງໃໝ່ໄດ໋ນີ້ເນາະ. ອ້າວ ຕຽງເພິ່ນກໍຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາກັນເຮັດຫຍັງເດ້?
สบายด
โดยสบายดีทางน้องมะนาวเพิ่น
ี ป้า มื้อนี้ทางเฮาก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานทางน้องมะนาวพอดีเนาะมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้องมะนาว
ยัง
ยังบ่ได้กินสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้นะ
นี่มะเขือแล้วแหละนะ
โอ้เนี่ยเขือแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ได้กิน
นี่เกลือใส่ยัง
ยังไม่ได้กิน
ใส่เขียดบ่
ใส่คุกชื่อ
ใส่โค
เฮ้ยว่าคักแท้อันนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้
อืม
แต่งตัวสิไปทางใดแล้วมื้อนี้นะ
ไปบ้านย่า
ไปบ้านย่าไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ไปต้มข้าวต้มน้ำเพิ่นแล้ว
โอ้มื้อนี้บ่
นี่
โอ้ตะกี้ว่าน้องมะนาวลืมเลย
ไปเซอร์เวีย
ยังบ่ได้ลืมเนาะ
จักไปจักมาเด้อเอ้าลืมสบายดีแม่เพิ่นสบายดีเด้อทางแม่เด้อ
สบายดีเด้อ ทั้งแม่เพิ่นก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ย
ไปก็จักไปจักมาเด้อเฮ้ย
อืม
เนาะ แม่ก็ไปบ่
ไปบ่
ไปก็ช่วยเติบพุ่น
อืมไป
ช่วยจักหน่อย
ก็ช่วยจักหน่อย
น้ำดังไปน้ำดัง
บัดตู้ชิดว่าพ่อพาไปว่า
บ่แม่น เออ
สิมาน่ะเพิ่นสิเขกสิมาหา
หานแขกว่าสิมาอีก
ห่าน ห่าน
แขกมาแต่ไทย
บอกสาวแก้วก่อนว่าไปแล้วแม่สิพาไป
จะเอาเครื่องมาให้เจ้าอีก
เอา
ไปกับน้องก็ได้น้องขี่รถจักรไป้ช่วย
โอ ไปน้ำหลังก็ได้ซะเด้อ
แม่น
ให้น้องเอ็มไปแปลงสอมรถคอรถก่อนจึงไป
แม่นห่านให้น้องไปซ่อมคอรถก็ได้ซ่อนรถนำน้องไปก็ได้
ก็ไปชม
ถ้าฮับเอาเครื่อง
ถ้ารับเครื่องนำผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเด้
น้องไปช่วยเบียกเพิ่นเนาะ
เนาะ
อ
อืม
จักอีหยังอียาแล้วเพิ่นเอามาให้นะ
แม่นใจเย็นนั่งท่าเพิ่นอยู่เรือนเด้อ
เนาะบุญกับมื้ออื่นพุ่นมื้อนี้เฮาก็ต้มไปสิตอนแรกไปก็ได้ตอนบ่ายๆพุ่นภาคบ่ายพุ่นเนาะ
เลย
แม่น้องมะนาวเอ้ย
บ่แม่นแม่ว่าบ่ให้ไปแม่ก็ให้ไปอยู่เนาะ แต่ว่าต้อง
ฮับแขกก่อน
ถ้ารับแขกก่อนเพิ่นมาหา
เจ้า
เพิ่นสิมาว่ะ
สักหน่อยบัด บ่เห็นบัดเสียใจแล้วเนาะ
คือว่าจิตมาวานเนี่ยเรามาสองรอบสามรอบนะหาก็มาเช้านี่เราก็ขึ้นมา
บ่เห็นเด้
บ่เห็นนั่นแหละผู้ใหญ่เพิ่นก็คล้องเราว่ะ
มื้อนี้คือหาว่าแท้กินยาแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
แม่น
กิน
ยัง
ยังบ่ได้กิน
ข้าวก่อนจังกิน
นอนดึกบ่จ๊ะ
กินยากินข้าวก่อนจะกินยาหลังเนาะ
เริ่มหนังเกลือเกินเขา
คือได้ยินข่าวมีโทรศัพท์ใหม่บ่
โทรศัพท์มันบ่มีซิมบ่ได้ดินมัน
โอ้ยังบ่ได้ใช้ซิม
สับน้องมาให้
เพิ่นแต่งตัวแต่เช้า
<laughs>
เตรียมได้เพิ่นก็ ถ้ารับ FC เพิ่นมาต้อนมาฝากเด้อ
ของผากอย่าลืมเด้อ มาผากแน่
ก็มันสิมี
<laughs> เอาในตะเวนนี่เอาชุกซื้อมาให้กิน
เพิ่นบ่อยากแล้วจัก
<laughs> จ้า กินเป็นอยู่บ่
กิน เนี่ยนั่นกินกัน
ทางเพิ่นกินข้างในแท้
<laughs> นะ
ใช่ว่าสิไปหาเขียดบ่ได้ไปเลยบ่
น้องเอ้ย เปลี่ยนใจแล้วเนาะ
พอเรามาเมื่อนั้นสิไปหาเขียดเพิ่นว่า
<laughs>
มาแล้วก็ยั่วไปหน้าอีกได้เหมือนสามคำไปหน้าป้า ไปหาต่อยไข่มันหนักมดแดงก่อนบ่ได้เราก็สิไปต่ออีกได้อีกว่า
แล้วได้บ่ต่อยไข่มดแดงเพิ่นไปบ่
ไปฮอบที่ฮอดหน้าแถวใจแถวจิวกับงูมา
มาเจ้า
ในสวนนั่นบ่อึดหยังคือเก่าไข่มดแดง
ไม่ชวน
เขาเอาแล้วแหละแถวน่ะ
บ่มีบ่ได้เข้า
บ่มีเด็ดเนาะ
เขาก็ข่อยหายจัก
นอกคาแล้วติ
แต่ว่าประตูอยู่
เนาะค่ะ
บ่มีคนอยู่ก็จะม้อยจะมีอยู่
แม่นแหละ
ไปก็เทียน
ข้าวที่เข้าไปให้ขุดเอาแต่หัวมันต้มกระเปียก
พูดเอาหัวมันเบิดได้บ่
เจือหน่อยนึง
เปียก
เอาอยู่บ่มื้อนั้นก็ไปฮอดเอาคือบ่เข้าเอา
มีเนื้อใส่
เมื่อไปจากเมื่อ
มาวันนี้อยู่ทางนั้นก็มีฮอดตู้ถ้วยตู้บ่วงบัดเนาะไผซื้อมาให้น่ะ
ชิด
ตู้ชิด งามซำเนาะ
ไว้ให้เอวเก๊กก็
แม่นแล้ว
ยังเป็นห่วงน้องอยู่
เนาะ
เข้าบัดไอไกนะ
เครียดหลายก็ไอคือว่าแหละเพิ่นยังฮู้จักเป็นห่วงน้องห่วงนุ่งอยู่ใครได้น้องมาอยู่นำกันเลยเนาะ
ทำเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นบ่มามื้อนี้น่ะเอาสิไปพร้อมอยู่
แม่นแล้ววันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นสิมาเลย
ผู้ใหญ่เพิ่นสิมาแล้วก็เจ้าก็ถาเพิ่นก่อนแล้วก็เพิ่นเมื่อเพิ่นหยังแล้วก็จังไปกับแม่กับน้องก็ได้ให้น้อง
ย่างเอาก็ได้เนาะย่างเอา
ไปเฮ็ดทางนี่ล่ะโตก็ไปเลย
ยังน้ำบ้านเฮาเฮ็ดทางมื้อนี้ถึงหน่วยชุมเจ้าบ่โอ้แม่นเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
โอ้ยไปยู่ล้อน้ำเพิ่นซื่อ
ไปอยู่ล้ออันว่าทุส่วนขี้ดินอันว่า
ดินทราย
ใส่อันนั้นก็สุกไปซื่อ
แม่บ่เก่งมาคันบ่ไปบ่อื่นนั่นแม่นเพิ่นเก็บเงินเอาไว้เพิ่น
<laughs> เฮือนละ200,000พุ่นเนาะ
น้องมะนาวไปอยู่ว่านนี่บ่ไปวะไปยืนอยู่หาเพิ่นก็เห็นเลย
แม่ว่านี่ว่าตะกี้ว่าสิบอกเพิ่นเฮ็ดน้ำหันอยู่บ่
อันนี้
ไปหากืดไปเลย
น้องมะนาว เวลาว่างก็ไปโลดไปเด้อ ไปทางอ่ะเด้อ
ไปเลยที่เกือบแล้วนะเนาะเยี่ยมมาเพลงนี่ไหมเกือบคือคำนะเพิ่นน่ะ6 7 แสน6 แสนปลายเพิ่นได้เพิ่นน่ะ ที่มันชาติเป็นโตงนะ กูว่าลำเสนลำไหลหัว6 แสนปลายเพิ่นว่าชาวเฮาชื่อไทยอยู่สวรรค์เพิ่นน่ะมาก็กลัว
แท้ก็อยู่หั่นกว่า
นี่ก็ชาวบุญตาถือเราได้ไปกินน้ำมันโยพุ่น
เกือบจะนั่นบ้างเด้อ
เฮียบ่
มาค่ะ
มาค่าไปเนาะ
มาหาเจ้าบ่
มาไป
มาหน่อยตลาด
ก็คือว่าชีวิตประจำวันของน้องมะนาวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าเพิ่นสิได้รับแขกมาจากประเทศไทย นอกจากหันเนื่องจากหันแล้วก็เพิ่นก็สิได้ไปห่อข้าวต้ม
ซอยเวียกซอยงาน
อยู่ที่บ้านโคกปลาวาย
ทางเฮือนยาเพิ่น
ทางเฮือนย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ทางเฮาก็ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวในชีวิต การเป็นอยู่เพิ่นมื้อนี้เนาะ
คือว่าอาการน้องเพิ่นก็ดีขึ้นแล้ว
แม่นพี่น้องเอ้ย
ฮู้จักไปว่าอยากไปช่วยเรือ
เจ้าทำบุญ
แม่น
ช่วยเวียกช่วยงานทางย่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปนะสินอนพุ่นบ่
อืม
ไปนะสินอนอยู่พุ่นบ่
ไปเลย สินอนอยู่พุ่นเลยบ่
บ่ทำแล้วก็มา
บ่
น้องว่าบ่นอนก็ได้
ผู้อื่นไปมาอีก
โอ้มื้ออื่นไปใหม่อีกเนาะ
ไปห่อเล็กน้อยก็ต้มก็ต้มแล้วก็มาบ่น้องว่า
แม่น
โอ
มื้ออื่นน่ะแม่นมื้อมันน้องบอก
้แม่น มานอน
มื้อจังไปกินลาบซี้นน่ะเนาะ
อยู่เฮือนอยู่ชานเฮาเนาะแจ้งมาจังไปต่ออีก
โตเนาะโตสุขภาพบ่แข็งแรงบัดกินหูกินยาบ่นั่นเนาะ
แม่นสักหน่อยไปพุ่นบ่สิลืมกินยาเด้
แม่น
โอ้
เออ แขกทางบ้านมาทางไกลหลายคู่หลายคนได้อยู่พุ่นน่ะ
แม่น
เนาะแม่นบ้านนั่น
อืม
ตู้นั่นบ่มาตู้ตำมอวีบ่มา
โอ้ยตู้ผู้ทางบ้านนู้นสว่างพุ่น
ตู้ไผ
มันจะบางบ่
แม่นเนาะ
มันสว่างบ่
แม่น
จักถามเพิ่นนี่แหละเพิ่นบ่ได้ถามบ่ยาเพิ่นมื้อน่ะ
<laughs>
ตู้วันใช่ป่ะ
เพิ่นสว่าง
มันจะบางบ่จ้ะ
ตู้วันอื่นพุ่น
เชียง
มันจะบางบ้านนั่นจ้ะบ้านตำมอวีจ้ะ
เชียงเลยบ่
ก็ชื่อเนาะมันมีตู้ของใครกัน
บอกชื่อแล้ว
<laughs>
บอกชื่อว่า เราก็มีตู้คือกัน
เออ
เอ้
ตัวชั่วเมเนาะ
ย เพิ่นตัวแม่เพิ่นได้บัดนี้
รวมมอง
เจ้าเลยต้องจงเนี่ยเก็ตเด้อ
เอ้า
<laughs> กินไปกินมากินไปกินมาบ่ต้องจงพุ่นว่า <laughs>
กินไปกินมามันแซ่บติบัดนี้ เก็ตแล้วพอเก็ตแล้วเนาะ
อืม มันต่างกันได้กับในทะเบียนว่าเพิ่นย้ายตูบนะ
ต่างบ่
อืม
ต่างได้นั่นน้อยๆน้อยๆเลยนะ
มันเป็นอะไร
นั่นมันรีบเนาะเขาชื่อเป็น
น้อยๆเนาะ
อืม
ปิ๊กนะ
แม่น
นั่นเป็นโฉบนะเนาะ
อันนี้มันเป็นธงเลย
ซื้อ
อืม
อืม อ้าเต้า อ้าวบ่อยากเข้าบ่คือกินสวยแท้มื้อ
อยากไปก่อนได้เหรอ
เดี๋ยวไปก่อน
อืม
บ่พอไปผู้ใหญ่เพิ่นสิมา
หาเพิ่นก่อนมีพังเพิ่นก่อน
ลืมแล้วจักกันนี่เว้ากินนี่
ดูออกจ้ะ
บ่ได้ตัว
ตัวเพิ่นบ่ตัวแล้วเพิ่นบ่น่ะ
เพิ่นมา9 โมงเพื่อเพิ่นมาอันเพื่อเพิ่นข้ามลาน
ข้ามด่าน
ข้ามลานแล้วก็เพื่อเพิ่นเซ็นบัตรเซ็นหยังเพื่อมาฮอดเฮา
เนี่ยว่าอยากเห็นมันสิได้พ่อใหญ่อันมาบ้านค่ำมื้อน่ะ เฮาอยากเห็นเด้อยากเห็นเด้ที่ได้เพิ่น แม่ไปมุกมื้อ
อืม อันนี้ก็ถ้าเพิ่นมาก่อนใจเย็นๆเด้อ ซั่นก็ตอนบ่ายตอนบ่ายจังไปเนาะขอยบ่พาไปก่อนดอกซะเด้อ
อืม
เออขอยสิท่าดอกเด้อ
อืม
จักหน่อยผู้ใหญ่เพิ่นมาแล้วน้อยบ่เห็นน้องมะนาวไปทางใดเด้ไปหาอยู่บ่นั่นก็บ่เห็นบ่นี่ก็บ่เห็นมาแล้วเด้
เออ
จักหาเนาะ
เนาะ
เป็นข้านย่างพุ่นนะ
เออ
จักหากันเด้
ก็ว่าสุก
หาคนไปเนาะบ่คือหาคนบ่อนเออเฮาถ่าอยู่หั่นเด้ออยู่เถียงนายังใครได้เนาะสิไปหาจังสิพ้อแน่อันนี้ห้อยไป
ไป ที่ไปหาโตมัน
หาคน
เพิ่นว่า
ไป
ไปนี่
ข้านย่างแต่คนสิท่าหรอกมุงบ่ายโมงค่อยว่า
ถ้าบ่เจ้าสิถ่าเพิ่นบ่
แม่น
ว่าสาวแก้วสิถ่าอยู่
อ่าเด้อ
เออบ่ต้องเป็นห่วง
บ่ายโมงจังไปถ้าผู้ใหญ่เพิ่นมาก่อน
เมื่อรถเมื่อสู่เพิ่นอยู่เฮือนนี่
ไปพอดีก็ต้มชึกเชอะก็ต้มน้ำเพิ่นเลย
แต่ให้กินข้าวต้มได้เฮาไปห่อให้ยังอะนะ
เออ เออเอาตอนมันสุกโลด
เออเอาตอนมันสุกก่อนแล้ว
<laughs> เนาะ แม่น
ไปกินตำหุ่งอยู่พุ่นกลางเว้น
อืม
เออ แบบว่าอันเพิ่นมาก่อนมุ่งบ่ายโมงยังไปเนาะ ไปพุ่นกันเนาะถ้าฮับแขกเพิ่นมาแต่ทางไกลเด้เพิ่นอุตส่าห์มาแต่กรุงเทพ บ่ได้แม่นใกล้ได ไกลสมควรนะเนาะบ่สุกเนาะ
แม่น
เพิ่นนั่งรถมาตั้งหลายชั่วโมงเพื่อสิมาพ้อเจ้าเพิ่นตั้งใจมาหาเจ้า
เจ้าก็ตั้ง
เจ้าก็ต้องอยู่
เจ้าก็ตั้งมุกตั้งใจแหละเนาะ
เพิ่นมาหาโตบัชนีติ
แม่น แม่น
แม่น
เพิ่นเบิดมื้ออยู่ได้เพิ่นห่อข้าวต้มมานี่นะ เพิ่นบ่ได้เลิกง่าย
มีแต่เจ้าหากินข้าวกินน้ำแล้วแหละบัดนี้นะ เนาะ
แม่น
<laughs> เพราะว่าช่วยอะไรทั้งนอกเพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
มีแต่สะอื้นสะอื้นบ่อัน ได้อยากฮอดข้าว
<laughs>
เพิ่นเอาของฝากของหยังมาต้อนโอ้ย ไปบ่ไปทางไหนเมื่อวานนี่
บางที
ไปบ้านพิน
ไป
ไผพาไปน่ะ
ไปเรือ
ไปยังบ้านพีนน่ะ
ดิ
ไปลิ้น
ไปดินน้ำไผน่ะ
มีหมู่บ่อยู่พุ่นกะ
พอหมอนะ
โอ้ไปลิ้นพ่อหมอ
พ่อหมอผู้ใดอีก
หมอบอมาเป็นผู้โชคดีนะ
ข้อยบ่จัก
เอ้ย
กับหมอวีนี่
เออ
โอ้
ไปเพิ่นไปฮอดเพิ่นเฮ็ดได้บ่
ไป
ไปฮอดเฮือนเพิ่นบ่
ชาว ไร่ถามเพิ่นมาฮอดเพิ่นเฮ็ดได้พ่อว่ะเพิ่นก็สำบายดีพ่อเพิ่นว่า
เอา
อืมเพิ่นก็รู้จักอยู่
พ่อเพิ่นอยู่เนาะ
พ่อแล้วเพิ่นมาปัว หลายแล้วว่านี่หลายคน
อืม
ยังบ่ได้เมื่อก็5 6 7คืนกว่าจะเมื่ออยากมาชม้วานนี่
โอ ไปดินน้ำเพิ่นได้ดินน้ำเพิ่นน่ะมีแฮงบัดนี้บ่
มาเหมือน
บัดมาน่ะมานำไผบัดนี้
คุณมาส่ง
เพิ่นมาส่ง
คนทางบ้านธาตุอันธาตุพูนมาชมวาน
โอ้
ขี่รถโกงเขามาเลือกเอาละคันใดก็ว่าคันหนึ่งคือรถมัน เพื่อนบ่ชิดมันชุดเกเขาชานไปขายหมอคันนี่มันใหญ่มันดีดยากเพิ่นว่าเอาคันนี้เพิ่นว่า
เออ <laughs>
เออนี่แค่นี้มันน้อยเนี่ยเพิ่นว่า
เออ
ก็
คันใหญ่ก็ไล่เขาว่า
คันใหญ่น่ะมันไปยากบ่ <laughs> อืม
ไปแล้วกายทั้งเฮือนนั่นนายจันทร์ผู้มันสิกายเขาแล้วอันสไลด์น่ะว่า กายป้ายได้กายป้ายได้เพิ่นว่าแล้วกลับคืนมาทางหลังอีก
เออ
ฮอดป้ายได้ฮอดป้ายได้ก็บ่ฮู้เราทางผมบ่เคยมาคือเรา
เนาะบ่ได้บอกเพิ่นบ่ซะ
บอกลูกเพิ่นขี่ไว้
บอก ขี่ไว้ขับไว้
เพิ่นขับไวโพดเนาะ
อืม
อืม
เอาตอนไปบ่ได้บอกแม่บ่
ไปนะ
แม่น
อืม
บอกก็แต่ไปทำบิดพี่แล้วแต่เช้าพี่แล้วเนาะบอกทีเดียว
แต่เช้านะบ่ได้บอกบ่
แต่ฉันผู้เช่าก็เลยบอกนะจุกหาเกิดตู้
บ่ได้บอก
ไปเลย
ค่ำยังว่าไปเลยปัญหา
โอ
เอ้า
ทางนี้
แล้วแม่
้
แม่ปัญหาทางนั้น
ได้จึงจักว่าเพิ่นไปพุ่นซะ
ผู้น้องปัญหาทางนั้น
มัวแต่หาเกิบ
ผู้ ผู้แอมบัดซักเครื่องอยู่ในห้องน้ำ
บ่แล้วได้เจ้าจึงจักว่าเพิ่นไปบ้านพีนซะ
เนาะ ก็บ่ได้จักแล้วสาวไล่ว่า
จังได๋
ผัวเฮาว่ามันเคยไปวันพินแต่ว่าไปหาวันพินแต่ว่าเห็นจัก ฉันข่อยเมื่อถามป้าเพิ่นว่าเราสิไปนำข่อยบ่เพิ่นว่า เจ้าสิไปบ่ป้าเพิ่นเราว่าพอหมอนั่นเห็นนั่นไปนำผู้ชายวัยรุ่น3คนเนาะว่าชี้ทั้งลูกเต้าเพิ่นว่าวัยรุ่นนั่นก็ขับรถไวเด้ไวเด้โพเนาะ โพตุ้ยเลย
อืม
บ่เจ้าจักเขาอยู่ว่าจะไปนำเขานะ
มันเคยขี่เรื่อยนะโพนะ
จากอยู่
อืม
อืม
เจ้าควักรถเขาขึ้นไปบ่
อืม
เราไปเฮ็ดเฮือนแน่
ไปฮอดใช้ลงนะ
เฮ็ดเฮือนนี่มืดนั่น
ลงเลยตาม
ไปเฮือนชะตาเขาเฮ็ดเฮือนก่อนเด้
คือบ่เข้าดินนำสตาซะ ตั้งอยากไปวันพีนเนาะ
ดินก็บ่ครบแล้วชะตาเย็นชะตาไม่ใช่บาทบ้าน
โอ้แม่นนะวันชิน
เนาะ
เพิ่นไปแต่เช้าบ่
ไปแต่เช้าแล้ว
ถามลิงจัก
ของบ้านเฮาใส่บาท
ก็บ่เข้าใจดีเจ้ากันเนาะถ้าในช่วงข้างหน้าจักไปวานนี่
ช่วยลงมาช่วยหนา
บ่ได้เล่นบ่
อืม
นั่นวะ
แล้วผมหาเกิดมาไปทามหมอบัวแล้วนอนอยู่เปบัวเห็นบ่บัวบัวดูว่าสาวผู้ชายน่ะ
อืม
เห็นอยู่หรอไปแล่นมาทั้งเงินไม่เช่นนี่เพิ่นว่า
<laughs>
ตัวติงจักบัวติงไปหาคนถามคนแถวนั้นคือว่าบ่เห็นบ่บ่ได้ตัวเอ้ยเต้าโอรินว่ะ
เออ ท่านน่ะไปบ่บอกแม่ว่า
แม่นความมัน
ฮะโอเคเฮาก็ได้โอ้ได้ลมน้ำน้องเพิ่นก็หลายพอสมควรแหละเนาะ
แม่น
โดยทางเฮาก็สิได้เมื่อกลับเมื่อก่อนเอ้
ผ่านเด้อ
เออสิท่าอยู่ดอกประมาณ
ยถ่าอยู่ดอก
เที่ยง
บ่ายโมงบ่ายโมงบ่
เที่ยงหาบ่ายโมงเด้อถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่น มาหาทางน้องมะนาวนี่เอาเครื่องเอาของให้น้องมะนาวเป็นทีมห้อยแล้วก็
เพิ่นมื้อกลับก่อน
เพิ่นกลับเมื่อแล้วก็ทางน้องมะนาวจังเมื่อชูสาวแก้วไปบุญ
ห่อข้าวต้ม
ไปบ่อนปุกตู้พุ่นแหละเด้อ
โดย
เจ้าทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เด้อ
ท่านทางเอื้อยกลับก่อนเด้อ
อืมสบายดี
เอาสบายด
โดยสบายดีี